เออทำเข้าไป เวลาขีดขีดด้านในเห็นป่ะในในเหลี่ยมเหล็กอะ
อืม ครับ
ด้านในเหลี่ยมเหล็ก
ในช่องนะ
เออในช่องอะ อันนี้เราไม่มีวงเวียนเราก็ทำอย่างนี้เอาเออ
อืม
อ่ะ อ่ะ เนี่ยกะว่าให้มันหมุนรอบให้มันพ้นอะใช่ป่ะเดี๋ยวเราขีด
ครับ
เออตอกอันหนึ่งก่อน ตอกเข้าไปนิดนึงดิ
อืม
ไม่ใช่ตอกที่กระดาษเนี้ยเออเข้าไป
เนี่ยนะ
เออ เด้ง อ่ะพอหมุนได้ไหม เออมันได้อันนี้ก็ตอกเป็นรูก่อน
ได้
วะ เออเอาออก เอาปากกาจิ้มแล้วก็หมุน
อืม
อืม
เนี่ย
หมุนไป เออนี่แหละ นี่ถ้าเรามีวงเวียนเราก็ใช้วงเวียนทีนี้ก็เอาออกได้แล้ว
อืม
กรรไกรตัดเลยตัดตามวงกลมเลย ทีนี้พับพับครึ่งพับครึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาแค่หนึ่งส่วนสี่มัน พับ เออพับให้ได้ บีบให้สนิท เออ เอาตัดเลย ตัดออกครึ่ง ตัดให้ตรงเส้น จริงถ้าเราไม่ตัดก็ได้นะเราก็พับไปเลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันหนาเกินแล้วพับอีกทีนึง
พับเลย
เออพับอีก นั่นแหละเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละแล้วเราก็ตัด
เนี่ยนะ
เออตัดเลยก็ได้หรือไม่ต้องตัดตัดดีกว่า
ไม่ต้องตัด
ตัดดีกว่า เราเอาแค่นี้แหละ อ่า อ่ะทีนี้เมื่อกี้นี้ ที่เราวัดขีดไว้ อันนี้คือความยาวที่เราจะเอาไง นี่เราก็เอามาวงกลมเนี่ยมาขีด นี่นะ
อืม
เอาขีด อืม ขีดไปถึงนี้สุดนี้ แล้วก็ทำ mark mark แนวตรงนี้ไว้ด้วย นั่นแหละ ทีนี้เราก็ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้นะ ให้ให้ตัวเนี้ย มันเสมอเนี่ยเส้นที่เราขีดไว้เนี่ย นั่นแหละ อย่าให้มันอย่าให้มันขยับให้มันโค้ง อ่านั่นแหละ ถูกต้องขีด ทีนี้ชายก็ตัดตรงนี้ไอ้ตัวนี้ไม่เอาเนี่ยเอาออก นี่ นี่เอาออกไป เดี๋ยวตัวนี้จะตัดแบบนี้ เอาเอาปิเอาเอานี่ไว้
ครับ
เอาเนื้อเหล็กตัวนี้ไว้แผ่นเหล็กตัวนี้
ครับ
ตัดอย่างนี้ อันนี้
ส่งมา
ไอ้แล้วไอ้ตัวนี้เองเอาทิ้งไป
ครับ
ตรงนี้ด้วยเอาทิ้งไปเพราะนั้นเองฉากขีดฉากรอบก่อน อ่า ขีดให้ตรงๆกันฉากอ่ะ นี่แนวนี้ก็ต้องขีด นั่นแหละนี่คือส่วนโค้งมันเราก็ต้องขีดเหมือนกัน ขีดด้วย นี่ อืม โอเคอ่ะทีนี้ก็ไปขีดข้างนู้นบ้างเอาส่วนโค้งไป อยู่ท่านี้ ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะข้างนี้เราก็ไปอย่างนี้ เฮ้ยอ่ะนี่ขีดไป เห็นไหม ใช่ไหมอย่างนี้
ใช่
โอเคถูกต้องอันนี้ไม่เอา
อันนี้ก็ตัดนี่ไป
ใช่ อันนี้อันนี้เอาออก
อันนี้ออก
อืม
นี่ออก
อ่า ตัด อันดับแรกเนี่ยตัดตรงนี้ก่อนจะได้ไม่งง
ครับ
เห็นนี่จึง เออ
ครับ
หาพวกเกียงอะไรมาทาบก็ได้หรือว่าเศษเหล็กเศษอะไรมาทาบ จะได้ตรงๆไม่ใช่ดิ เอามากดอย่างนี้แล้วก็เอาใบอ่ะ กรีดข้าง ต้องเพราะ อ่าเอาทาบเหมือนเดิม แล้วพลิกข้าง เดี๋ยวลองพับดูดิได้เปล่า อ่ะไปหักเข้ามาดิได้ไหม เออมันจะโค้งโค้งโค้งเข้ามานั่นพอดีเห็นเปล่า สวยงามมันเดี๋ยวเราก็จับฉาก อันนี้แต้มส่วนโค้งมันก่อน แต้มตึ๊ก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 มาถึงนี่ก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราก็จับฉาก
อืม
อ่ะ แวบโอ้โห สวยงามอันนี้ก็ลงมาอย่างนี้
อืม
สนิทป่ะลองดูถ้าไม่สนิทเจียแต่งไอ้เสาหน่อย มันกระโดกกระเดกอะไรป่ะ
ไม่ได้
ได้ป่ะข้างนู้นเป็นรูไหมลองดูดิ
ไม่เป็น
อ่ะโอเค อ่าได้ได้อ่ะกดลงไปงั้นแหละถูกแล้ว